ออสการ์เป็นนักฟุตบอลผู้เปี่ยมพรสวรรค์ หากกล่าวถึงนักฟุตบอลที่ชื่อออสการ์ แฟนบอลหลายคนคงนึกถึงเพลย์เมเกอร์ชาวบราซิล ผู้มีใบหน้าอ่อนเยาว์และฝีเท้าที่เคยโดดเด่นอย่างมากกับเชลซี และทีมชาติบราซิล เรื่องราวของเขามีทั้งความรุ่งโรจน์ การตัดสินใจครั้งสำคัญ และการเสียสละที่น่าสนใจอย่างยิ่ง จุดเริ่มต้นในบราซิล และก้าวสู่เวทียุโรป วัยเยาว์กับเซาเปาโลและอินเตอร์เนซิอองนาล ออสการ์ ดอส ซานโตส เอมโบอาบา จูเนียร์ เกิดเมื่อวันที่ เก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ที่เมืองอเมริกาโน ประเทศบราซิล เขาเริ่มเส้นทางลูกหนังกับสโมสรเล็กๆ ก่อนจะเข้าสู่ระบบเยาวชนของเซาเปาโล และประเดิมสนามในทีมชุดใหญ่ในปี สองพันแปด แต่ว่ามีปัญหาเรื่องสัญญากับสโมสร จนกระทั่งย้ายไปอยู่กับอินเตอร์เนซิอองนาลในปี สองพันสิบ ซึ่งที่นั่นเองที่เขาได้พัฒนาฝีเท้าอย่างก้าวกระโดด กลายเป็นนักเตะดาวรุ่งที่ถูกจับตามอง สร้างชื่อในทีมชาติ ในระดับทีมชาติ ออสการ์ฉายแสงอย่างเจิดจรัส โดยเฉพาะการพาทีมชาติบราซิลชุด ยู ยี่สิบ คว้าแชมป์ฟุตบอลโลก ยู ยี่สิบ ในปี สองพันสิบเอ็ด ซึ่งเป็นการทำแฮตทริกในนัดชิงชนะเลิศกับโปรตุเกส ซึ่งเป็นสิ่งที่หาได้ยากในนัดชิงชนะเลิศทัวร์นาเมนต์ใหญ่ หลังจากนั้นไม่นาน เขาก็ได้ก้าวขึ้นสู่ทีมชาติชุดใหญ่ และเป็นหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญของทัพแซมบ้า ในการแข่งขันโอลิมปิก สองพันสิบสอง และฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ ช่วงเวลาแห่งความรุ่งโรจน์กับเชลซี ย้ายสู่พรีเมียร์ลีก ในปี สองพันสิบสอง ออสการ์ได้ย้ายมาร่วมทีมเชลซีด้วยค่าตัวราว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ เขาลงเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรุก และโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจตั้งแต่ฤดูกาลแรก ด้วยวิสัยทัศน์ในการจ่ายบอล การครองบอลที่ยอดเยี่ยม และความสามารถในการทำประตูจากแถวสอง ประตูที่น่าจดจำ แฟนบอลเชลซีจะไม่มีวันลืมประตูสุดสวยที่เขาทำได้ ในการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับยูเวนตุสในปี สองพันสิบสอง ซึ่งเป็นประตูที่แสดงถึงทักษะและความมั่นใจของเขา ความสำเร็จในอังกฤษ ตลอดระยะเวลา สี่ ฤดูกาลครึ่งในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ ออสการ์เป็นกำลังหลักของทีมภายใต้ผู้จัดการทีมหลายคน เขาช่วยให้เชลซีคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก สองพันสิบสี่ถึงสองพันสิบห้า และยูโรปาลีก สองพันสิบสองถึงสองพันสิบสาม การตัดสินใจที่สร้างความตกตะลึง ย้ายไปจีน การหักเหของอาชีพ ในช่วงที่อาชีพกำลังรุ่งโรจน์และมีอายุเพียง ยี่สิบห้า ปีเท่านั้น ในเดือนมกราคม สองพันสิบเจ็ด ออสการ์ได้ตัดสินใจครั้งใหญ่ที่ทำให้โลกฟุตบอลต้องตกตะลึง คือการย้ายไปร่วมทีมเซี่ยงไฮ้ เอส ไอ พี จี หรือในปัจจุบันคือเซี่ยงไฮ้พอร์ต ในลีกจีน หรือ Chinese Super League ซี เอส แอล ด้วยค่าตัวที่สูงถึงประมาณ หกสิบ ล้านปอนด์ เหตุผลที่แท้จริง หลายฝ่ายวิจารณ์ว่าเป็นการตัดสินใจที่ทำลายอนาคตในระดับสูงของเขา แต่สำหรับออสการ์ เขาเคยออกมาเปิดเผยอย่างตรงไปตรงมาว่า เหตุผลหลักคือเรื่องเงิน เขาได้รับค่าเหนื่อยที่สูงมาก มีรายงานว่าสูงถึงกว่า สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาทำเพื่อครอบครัว และต้องการสร้างหลักประกันทางการเงินที่มั่นคง ผมมาจากพื้นฐานที่ยากจน และเพื่อครอบครัวของผม ผมต้องตัดสินใจครั้งนี้ บทบาทในจีน แม้จะเล่นในลีกที่ถูกมองว่ามีมาตรฐานต่ำกว่ายุโรป แต่เขาก็ยังเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมเซี่ยงไฮ้พอร์ต ช่วยให้ทีมคว้าแชมป์ลีกในปี สองพันสิบแปด และเขายังคงค้าแข้งที่นั่นมาเป็นเวลานาน พิสูจน์ให้เห็นว่าการตัดสินใจครั้งนั้นเป็นการแลกเปลี่ยนที่คุ้มค่าสำหรับชีวิตครอบครัวของเขา สไตล์การเล่น ออสการ์เป็นนักเตะที่มีความสง่างามในการเล่น โดดเด่นในบทบาทกองกลางตัวรุก หรือหมายเลขสิบ เทคนิคและวิสัยทัศน์ เขามีเทคนิคการเลี้ยงบอลที่นุ่มนวล การจ่ายบอลที่เฉียบคม และวิสัยทัศน์ในการสร้างสรรค์โอกาสทำประตู การเคลื่อนที่ เขามีความสามารถในการเคลื่อนที่อย่างชาญฉลาดในพื้นที่แคบๆ และหาช่องว่างเพื่อรับบอลและจ่ายบอล ความแข็งแกร่ง แม้จะมีรูปร่างผอมบาง แต่เขาก็มีความแข็งแกร่งในการเล่นที่ยอดเยี่ยม และการเข้าสกัดบอลที่ช่วยเกมรับได้ เรื่องราวของออสการ์จึงเป็นบทเรียนที่น่าสนใจของนักฟุตบอลที่เลือกความมั่นคงของครอบครัว เหนือกว่าความทะเยอทะยานในอาชีพสูงสุด ทำให้ชื่อของเขายังคงเป็นที่พูดถึงในวงการลูกหนังเสมอมา